สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ ปีใหม่แล้วนะครับขอให้พวกเราตั้งสติดีๆนะ ในช่วงวันที่31ธันวา ทั่วประเทศนะครับก็จะมีการจุดพลุฉลองกันที่พิษณุโลกก็เหมือนกัน มีการจุดพลุกันหลายที่ด้วยกัน แล้วปรากฏว่า ระหว่างที่เรากำลังสนุกสนานเรากำลังดูพลุ ด้วยความตะการตาปรากฏว่า มีหมา โดยเฉพาะหมาเล็กๆนะครับพวกปอมๆที่ใจเขาจะเสาะมากๆขาดใจตายไปหลายตัว แล้วหมากลางถนนหมาหน้าเซเว่น หมา ไร้บ้าน ก็วิ่งกันหางจุดตูด หางจุดตูด กระเซาะกระเซิง บางตัวก็วิ่ง ออกมาให้รถชนตาย ในกรุงเทพก็มีวิ่งหนีขึ้นไปบนทางด่วน นะก็มันเป็นแค่หมาครับ ก็ตายหงตายหาก็ตายไปมันไม่เหมือนกับคน นะ ส่วนหมาที่อยู่ในบ้าน ก็ดีหน่อยมีเจ้าของคอยปลอบ คอยอยู่ข้างๆก็ระยะเวลา5นาทีถึง10นาที เป็นช่วงที่หมาพวกนี้ทรมานมากๆทรมานจริงๆ แต่ก็จะพูดไปมันก็คงจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้มันก็จะไปกระทบคนที่ทำพลุขายอีกอะ ปีหนึ่งครั้งเดียว ก็ทนกันไปหน่อยก็แล้วกัน นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้า ของคนที่เลี้ยงหมาไม่รู้แมวมันเป็นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่หมาทำไมมันต้องกระซกกระซน อะไรทำนองนี้เพราะหมามันประสาทหูมันดีไง คือบางทีเราก็ไปกอดมันไปอะไรมันต้องเอามืออุดหูมัน มันก็จะดีขึ้น อย่างหมาของผมเอาไว้ในรถ ปิดกระจก มันก็จะดีขึ้น ตอนนี้ก็มาต่อครับคนที่โจมตีนายกอิงก็โจมตีไปแบบโจมตีแบบไร้สาระอ่ะ คือผมอยากให้ปีนี้นะครับ ให้คนที่โจมตีนายกอิงนะ โจมตีพรรคเพื่อใจโจมตี รัฐบาลให้มันมีสาระหน่อย จริงๆผมอยากจะยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลชุดนี้นะผมว่ามีเรื่องอะไรสนุกๆที่จะวิพากษ์วิจารณ์เยอะแต่จะวิพากษ์วิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ไง จะไม่วิพากษ์วิจารณ์เชิงด่าทอ คือมันก็ทำให้คนวิจารณ์แบบว่าด้อยค่าตัวเองแบบว่ามาตรฐานตัวเองต่ำไปอ่ะบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์นะจบปริญญาโทปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์เป็นด็อกกันทั้งนั้นเลย เป็นรองศาสตราจารย์เป็นศาสตราจารย์ก็มีนะ แต่วิพากษ์วิจารณ์แล้ว เหมือนเด็กป.4 วิพากษ์วิจารณ์การเมือง แล้วที่จริง มันไม่ควรหรอกนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีศักยภาพเงี้ยเป็นด็อกเตอร์เงี้ยด็อกเตอร์เจิมศักดิ์ด็อกเตอร์แก้วสรร ด็อกเตอร์อะไรอีกวะ หลายด็อกเตอร์ แล้วก็มีสื่ออาวุโสเนี่ย คุณสุทธิชัยหยุ่นอย่างเงี้ย คุณ อะไรวะ สมเกียรติอ่อนวิมลอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคนที่บุกเบิกวงการข่าว พวกสื่ออาวุโสอย่างเงี้ย ก็วิพากษ์วิจารณ์แบบมันไม่โดนไงมันเหมือนกับเป็นการแซะ มันเหมือนกับเป็นการกระแนะกระแหนเขาอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะ จัดการอะไรได้เพราะอย่างการแต่งตัวของนายกอิงอ่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ การบริหารราชการแผ่นดินหรือเปล่าวะ มันก็ถ้าเกิดว่านายกอิงแม่งแต่งตัวถูกใจ เราก็จะไม่ด่าหรอวะไม่ใช่ว่ามันอยู่การบริหารราชการแผ่นดินมากกว่าวะ นะ แล้วเรามีนายกแบบเนี้ยเราแม่งแบบน่าจะชอบมันนะ อย่างนายกอิงนะนายกลุงตู่เนี่ยนะ เป็นนายกที่เราควรจะชอบ เพราะว่า คิดอะไรพูดอย่างนั้น ลุงตู่ก็พูดอย่างนั้น เอาขายไม่ได้ก็ไปขายดาวอังคารสิวะนั่นแหละครับเขาคิดยังไงเขาพูดอย่างนั้น นายกอิงก็เช่นกัน เขาไม่มีมาวางมาดไอ้นายกคนอื่นๆรู้ว่าถ้าพูดอย่างนี้ไปจะเสียรางวัลจะเสียคะแนนก็ไม่พูดก็ทำเป็นดูดีอ้อมแอมอ้อมแอมไป การที่เรามีนายกอย่างนี้พูดจาโผงผางพูดจาโชงชางอย่างเงี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดี ดีจริงๆแล้วก็ดูวิธีการดูกระบวนการบริหารราชการแผ่นดินของเขา อีก3 เดือนข้างหน้าที่จะถึงเนี่ย มันเป็น สิ่งที่เราจะบอกได้ว่านายกอิงจะเก่ง จะเจ๋งหรือเปล่า3 เดือนข้างหน้านี่ครับหลังจากปีใหม่ไปแล้วเพราะมันจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจ แล้วก็3 เดือนข้างหน้าเนี่ยที่นายก ทักษิณเนี่ยจะมาช่วยนายกอิงยังไงไอ้การที่ไปหาเสียงนายกอบจนั้นมันก็เป็นเรื่องสนุกสนาน สำหรับผมนะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีสาระเท่าไหร่เพราะว่าการที่พรรคเพื่อไทยได้นายกอบจก็ไม่ได้เกี่ยวกับชาติเกี่ยวกับแผ่นดินนั่นมันเป็นท้องถิ่นไง ท้องถิ่นมันแบบ มันจอยๆไงระดับจังหวัดไงจริงๆไม่ควรลงไปเล่นซะด้วยซ้ำไปพรรคประชาชนก็เช่นกันไม่ควรไปเล่นซะด้วยซ้ำไปแต่เมื่อลงไปเล่นแล้ว ก็ถือว่าเป็นการชิมลางเป็นการซ้อมเป็นการดูมวลชน ในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่ก็ไม่จำเป็นว่าเรามีนายกอบจเป็นของพรรคเราและสสจะเป็นของพรรคเราไม่จำเป็นไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นนะครับผม คราวนี้มาดู ศิโรตม์อาจารย์ศิโรตม์คล้ามไพบูลย์ไม่รู้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ไหนก็พยายามจะค้นหานะ เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นสิ่งที่ไม่ผิดหรอกนะวิพากษ์วิจารณ์ได้ ไม่ได้ผิดอะไรนะ เขาบอกว่านายกอิงเนี่ยมาสวัสดีปีใหม่ ไม่มีใครอยากจะ รับพรรับอะไรหรอกเพราะว่า มันทำก่อนล่วงหน้ามาหลายวัน คล้ายๆทำคลิปไว้ ก่อนที่จะลางานตัวเองก็จะเน้นไปที่ลางาน เขาลากันเขาหยุด กันวันเสาร์นายกอิงหยุดวันศุกร์เนี่ยก็บอกอย่างเงี้ย แล้วทำไมต้องด่าด้วยว่านายกมันไม่มีวันหยุดนะเว้ย หนีสภาก็หนี แล้วก็จะมีวันหยุดอีก นะ และ คุณศิโรตม์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนปลายแถวอ่ะ เป็นคนแบบ ปลายแถวว่างั้นเถอะไม่บังอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เทวดา รัฐบาลเทวดา นะ มองไปมันเหมือนกับว่า ฟ้ากับดินน่ะ พวกนายกอิงเนี่ยเขาเป็นฟ้าแต่ศิโรตม์นี่เขาเป็นดิน ประชาชนเป็นก้อนกรวดเขาก็คิดว่าประชาชนเป็นก้อนกรวด นะประชาชนจะเจอพวกนี้ก็ได้ต่อเมื่อมีการหาเสียงเท่านั้นนะครับ ผู้นำนี่ก็นั่งเครื่องบินเจ็ต ไปเขาไม่บังอาจวิจารณ์ นายกอิงไม่บังอาจวิจารณ์นายกทักษิณไม่อยากบังอาจวิจารณ์คนอื่นๆ แล้วเขาก็หันมาเชียร์คุณเทง อาจารย์ศิโรตม์ครับมันกลางคำพูดของ เรียกอาจารย์ก็แล้วกันเห็นเขาเรียกอาจารย์กัน คำพูดของคุณนี่มันย้อนแย้งครับ คุณบอกไม่อาจจะวิพากษ์วิจารณ์แต่คุณด่าเขา ที่ผมอ่านมาเมื่อสักครู่ด่าเขาแบบอย่างแรง แต่บอกว่าไม่บังอาจวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เปรียบตัวเองเป็นก้อนกรวดไม่ใช่ครับไม่มีใครเป็นก้อนกรวดครับประชาชนเท่ากันหมด ผมแม่งกระจอกกระจอกอะ ผมก็ไม่เคยสนใจนายกอิง ว่าเขาจะเหนือชั้นเขาจะรวยกับผมเพราะเป็นคนเท่ากันมีสิทธิ์หนึ่งเสียงในการเลือกตั้งเท่ากัน เขาแค่รวย ผมแค่จนแต่ผมไม่ได้เป็นก้อนกรวด ถ้าผมเป็นก้อนกรวดนายกอิงก็เป็นก้อนกรวด ถ้าผมเป็นฟ้านายกอิงก็เป็นฟ้า มันอยู่ที่ตัวเราครับอาจารย์ศิโรตม์ ตัวเราให้ความสำคัญกับตัวเรา ตัวเราภูมิใจในความเป็นตัวเรา นะและอย่าไปพูดแทนประชาชนเพราะว่าคำว่าประชาชนของอาจารย์ศิโรตม์คือประชาชนพวกสลิ่ม ไม่ใช่ประชาชนทั้งหมดไม่ใช่ประชาชนพวกควายแดง เข้าใจไหม แล้วหลายต่อหลายคนเขาก็ไม่ได้สนใจการเมือง เขาก็ผิวเผินเขาไม่รู้เรื่องเลยว่านายกอิงเป็นยังไงคนนู้นคนนี้เป็นยังไงรัฐบาลเป็นยังไงเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับแล้วเขาไม่สนใจด้วย เขาไม่ความสำคัญด้วยไปเลือกตั้งเขายังไม่ไปเลือกตั้งเลย ใช่ไหมคือการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยผมอยากจะให้อาจารย์ศิโรตม์นี่วิพากษ์วิจารณ์ในเชิง ที่มีคุณค่า ไปเช็คเลยว่านายกอิงเนี่ย ทำอะไรที่เสื่อมเสียมากเอาส่วนตัวแล้วกัน เสื่อมเสียอะไรบ้าง แล้วก็ไปเช็คเลยการบริหารราชการแผ่นดินของนายกอิงเป็นอย่างไร นั่งหัวโต๊ะแล้วพูดจาปราศัยรู้เรื่องไหมสั่งการกับรัฐมนตรีรู้เรื่องไหม สั่งการกับส่วนราชการรู้เรื่องไหม แล้วราชการไปทำตามได้ผลเป็นอย่างไรไปดูความบกพร่อง แต่ที่ผมเห็นมานายกอิงนั่งหัวโต๊ะ รัฐมนตรีซึ่งเป็นรุ่นคุณอา รุ่นคุณน้า รุ่นคุณพ่อมีเปล่าก็ไม่รู้ก็ฟังนายกอิง ตอนที่นายกก็มอบหมายงาน คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาบอกแล้วว่าการทำงานกับนายกอิงนายกอิงเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง และแกก็อธิบายยาวเหยียดเลย คุณอนุทินซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะเว้ย ก็ยังชื่นชม นะและการสั่งการของเขาปัญหาใหญ่ๆในกรณีโศกนาฏกรรม เด็กนักเรียนอุทัยธานี นายกอิงก็สั่งการให้รัฐมนตรีสบีนาไปดูแลแล้วก็เป็นผลดี เรียบร้อยนี่คือการสั่งการ ปัญหาน้ำท่วมเป็นไง สั่งการเยียวยาได้หมดละครบหมดละ ที่ภาคใต้คนละ 9,000 9,000 ไม่ต้องไปเยียวยาไปดีกว่า คือคนใต้เขาบอกว่านายกไม่ต้องมาหรอกเงินเยียวยามาก็พอใจแล้ว นายกมาแต่เงินเยียวยาไม่มา ก็ไม่ต้องมาดีกว่าไม่รู้จะมาทำไม นะ นี่ครับก็ต้องดูตรงนี้เราพยายามจ้องจำผิดการบริหารงานของนายกดูให้มันเจ๋งๆนะแต่อย่างว่า อย่างอาจารย์ศิโรตม์ต้องพูดทุกวันไงเพราะต้องทำคลิปทุกวันเหมือนผมเนี่ยมันบางทีมันก็ไม่มีเรื่องจะพูดเนี่ย ไม่มีเรื่องจะพูดก็ต้องพูดไปเรื่อยเปื่อย ไปสวัสดีปีใหม่ก็เป็นเรื่อง อ่ะใช่ปะแล้วก็ไปเป็นแบบโอ้โหอยู่บนฟ้า อยู่บนดินก้อนกรวดหาเหวอะไรก็ไปกันใหญ่เลย ผมเห็นอาจารย์ศิโรตม์ด่านายกอิงประจำเป็นประจำประจำแล้วบอกว่าไม่บังอาจคือเราจะทำอะไรให้มันย้อนแย้งครับเพราะว่าคนฟังนะครับ เขาก็มีความรู้นะ เขาไม่ใช่ฟังแล้วก็จะเชื่อไปทุกเรื่อง หาให้มันเด็ดเด็ด แล้วอาจารย์ศิโรตม์เนี่ยน่าจะรู้ความลับ ของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเคยอยู่กับพรรคเพื่อไทยเคยอยู่ไวทีวีอ่ะพวกไวทีวีเขาคุยอะไรกันความลับอ่ะ ใช่ป่ะมันเป็นของคุณโอ๊คไง เขาสั่งการอะไรเป็นความลับ อาจารย์ศิโรตม์ก็จะรู้ดี ถ้าอาจารย์ศิโรตม์แน่จริงต้องตอบโต้กับคำผกาเอาให้หงายท้องไปเลยไอ้ที่คำผกาพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องส่วนตัวเงี้ย เรื่องขโมยกับข้าวอย่างเงี้ย ต้องออกมาจัดการและฟ้องหมิ่นประมาทคำผกาไปเลย จริง ต้องงัดคำผกาให้กระเด็นไปเลย ใช่ป่ะ และคำผกาก็ไม่ใช่อยู่บนฟ้าก็เป็นก้อนกรวดเหมือนอาจารย์ศิโรตม์อ่ะ ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในรัฐบาล ต้องจัดการ ใช่ป่ะ มันต้องอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้น แต่ก็ต้องน่าเห็นใจนะ จริงๆเพราะว่า สิ่งที่จะโจมตี มันหายากอะช่วงนี้ มันไม่มีอะไรจะโจมตีเรื่อง ขนาดคนอื่นโจมตีกันเยอะแยะมากมายนะ มันปลูกไม่ติดเลย MOU 44 อย่างเงี้ยเกาะกูดอย่างเงี้ย วาแดง พม่า เอาเรือ จับชาวประมงไป อะไรพวกนี้มันก็ไม่สามารถทำอะไรเพราะรัฐบาลเขาก็คลี่คลายปัญหาไปได้ด้วยดี ไปด้วยได้ดีจริงๆนะ มีครั้งหนึ่ง เราคงจำกันไม่ได้แล้วอาจารย์ศิโรตม์ก็คงจำไม่ได้แล้วครั้งหนึ่งสมัย คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีที่เรามีปัญหากับ เขมร คือมีกลุ่มคนที่ บุกยึด จะยึดสถานทูตเราบ้างแล้วก็ จะไปยึดไอ้พวก กิจการที่คนไทย ทำอยู่ที่พนมเปญบ้าง นายกสั่งการให้เครื่องบินของเราไปรอรับ คนไทย ที่อยู่ที่นั่น ให้กลับประเทศ และพร้อมที่จะรบ นะแต่ตอนนั้นไม่มีใครออกมาพูดถึงเลย ไม่มีเลย รัฐบาลชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นรัฐบาลซึ่งต้องทำงานหนักมากๆเพราะวิกฤตมันเป็นวิกฤตโลกนะยิ่งไอ้กันนี่แม่งจะขึ้นภาษีอีก ขึ้นภาษีนำเข้าอีกและเราเป็นคนที่ส่งออก มากนะ กับไอ้กันนะไอ้นี่เราต้องใช้ การเจรจายังไงต้องใช้การล็อบบี้ยังไงให้ไอ้กันเนี่ยมันไม่ ขึ้นภาษีเรา อันนี้นี่ก็เป็นผลงานที่นายกอิง เป็นผลงานที่ท้าทาย นายก ไม่ต้องเก่งอะไรหรอกครับขอให้รับฟัง คนที่เก่งๆเอาคนที่เก่งๆมาทำงาน ไอ้คนใกล้ตัวต่างๆต้องเอาคนเก่งๆมาทำงาน ทำแบบสมัยของพลเอกชาติชายชุนวันนะครับ ที่ท่านเอากลุ่มคนเก่งๆมา เป็นคณะทำงานเป็นคณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ตอนนั้นก็ได้อาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวันนะครับ เอาทีมแก๊งเข้ามา มันก็เลยมี งานมีผลงานมีอะไร เป็นก้าวกระโดดไปเลย เพราะคนเก่งๆมีเยอะนายกอิงก็ต้องระดมคนเก่งๆไอ้แต่งตั้งที่ปรึกษาลอยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่ปรึกษามันต้องเป็นทีมครับ มันต้องมานั่งคุยกันมานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องผมว่าเขาคงมีอยู่นะ คงมีนะ เอาให้มันจริงจังไปเลย เอาเงินจ้างถ้าเกิดว่า มันไม่มีงบไม่มีอะไรก็เอาเงินส่วนตัวจ้างมาก็ได้ เอาจริงๆเข้าไปเป็นที่ปรึกษาไปกลุ่มที่ปรึกษาทีมเศรษฐกิจทีมพลังงานทีมท่องเที่ยว นะ ทีมกีฬาทีมอะไรนั่นแหละก็เอามา แต่ก็ต้องเลือกคนเอามานะ ไอ้พวกอดีตพวกข้าราชการไม่ต้องเอามาหรอกเพราะว่าถ้าดีแล้วมันก็ดีตั้งแต่ตอนเขาเป็นราชการแล้วเอาคนที่ไม่ต้องเป็นอดีตราชการหรอกครับเอาคนที่มองออกมองเรื่องราวต่างๆออก นะ มันก็จะดีนะ จะดีขึ้น เขาก็คงทำนะ แต่พอดีนายกอิงผมก็ว่าปูมความรู้ก็ไม่ได้แตกต่าง กับลุงตู่เท่าไหร่เพราะลุงตู่เป็นทหารมาทั้งชีวิตไง ลุงตู่ไม่ได้ทำธุรกิจไงลุงตู่จะไม่รู้หรอกครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องอะไร สิ่งที่ ข้อมูลที่ลุงตู่ได้ก็พวกข้อมูลในกรมทหารนะครับ ก็จะรู้กันอยู่อย่างนั้นแหละครับเพราะไม่ได้ออกมา ข้างนอกส่วนนายกอิงยังอยู่ในแวดวงธุรกิจ ยังพอจะรู้มากกว่าความลุงตู่อีกด้วยเห็นไหมลุงตู่ยังปรับตัว4 ปีแรก ก็ยังไม่เท่าไหร่พอ4 ปีหลังเริ่มรู้ละเริ่มรู้จะทำยังไงเริ่มรู้จะไปยังไงแล้วก็ประคอง ประเทศมาได้จนปัจจุบันนี้นะ ลุงตู่ไม่ได้คนเก่งนะลุงตู่ไม่ได้คนฉลาดนะ แต่ลุงตู่ บริหารงานเป็นใช้คนเป็น นะนายกอิงก็เหมือนกัน ก็น่าจะทำได้ดีแต่ลุงตู่เขาไม่มีใครโจมตี ไม่มีใครกล้าโจมตี ใช่ปะ มันก็เลยทำงานแบบไม่ต้องตะขิดตะขวงใจมันไม่มีม็อบไง MOU 44 สมัยลุงตู่ก็ไม่มีม็อบไงเกาะกูดก็ไม่มีม็อบไง ไม่มี ใช่ไหม นั่นแหละตอนนี้ถึงขั้นนายกชวนนะ ก็ออกมาพูดเรื่องนายกทักษิณว่ากลาง ว่าทำให้บ้านเมือง มีปัญหาเนี่ยออกมาพูด และพูดมันก็กลับเข้าตัวเองนะครับ กลับเข้าตัวเองกลับเข้าพรรคตัวเอง คือไม่พูดจะดีกว่า เพราะว่านายกชวนเป็นปูชนียบุคคลในด้านการเมืองนะ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี2 หนประธานสภา3 หนเนี่ย มีน้อยมาก และท่านนายกก็ควรจะมาปั้นลูกชาย เข้าสู่แวดวงการเมืองปั้นให้เป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนปั้นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้ จริงๆนะ เพราะฉะนั้นนะอาจารย์ศิโรตน์ คล้ามไพบูลย์ก็ควรจะ เอาให้แบบแม่งกิ๊บกว่านี้การจะวิพากษ์วิจารณ์มันยังมีจุดอ่อนมีจุดบอดเยอะนะ รัฐบาลชุดนี้ถ้าผมจะพูดนะผมจะพูดถึงคุณทักษิณเนี่ยผมพูดได้นะ พูดได้ทุกคลิปเลยนะจุดอ่อนของคุณทักษิณจุดอ่อนนายกทักษิณเนี่ยจุดอ่อนของนายกอิงเนี่ยผมพูดได้ทุกคลิปเลยนะ เอาจริงแล้วพูดแบบพูดแล้วดูดีด้วยดูดีมีชาติตระกูลด้วย ผมจะไม่ไปเล่นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมต้มหงต้มหูรองเท้าไม่เล่นหรอกครับ เอาเล่นเรื่องนโยบายเนี่ยแหละ มันมี ลองไปดูข้อมูลดีๆดิหาแหล่งข้อมูลดีๆดิ มันมีให้เล่นให้พูดทุกวันแหละครับ นั่นคือสิ่งที่ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับมันเกิดในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ช่วงปีใหม่นี้ก็ยังซอฟๆอยู่เพราะยังไม่มีข่าว ยังไม่มี มันเป็นวันหยุดไงวันหยุดก็ไม่มีข่าว ก็เลยมีเรื่องราว แบบ ยังไม่ดุดันเท่าไหร่ นะครับผมการ เดินทางช่วงปีใหม่ก็ตาย 30 กว่าคนนะครับบาดเจ็บ200 กว่าคน ส่วนมากก็ รถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มารถยนต์ มีขับเร็วแล้วก็ เมาและขับนะครับที่เกิดอุบัติเหตุ ช่วง ปีใหม่ ครับก็มีบ้านไฟไหม้ที่จุดพลุเขาก็ห้ามจุดพลุกันแต่ก็จุดพลุกันมีบ้านไฟไหม้ ปีใหม่ มีหมาตายจุดพลุ ก็เริ่มกลับเข้ามาภาวะปกติเริ่มทำงานกันแล้วหลังจากพักผ่อนหย่อนใจไปชาร์จแบตกันมาเงินก็หมดกันไปแล้วจากนี้ไปถึงสิ้นเดือน จะแดกอะไรก็ยังงงกันอยู่นะครับพวกที่เที่ยวปีใหม่ กันนะครับแล้วก็ต้องเตรียมไว้เลยนะครับแต่การ ปีใหม่ที่ผ่านมานะก็ฝากนายกอิงด้วยนะครับเศรษฐกิจที่พิษณุโลกนะผมไปขายของไปออกบูธที่นั่น ที่งานริมน้ำซึ่งมีคนดูวันละหลายพันวันละเป็นหมื่นคนคนเดินนะครับ ปรากฏว่าอาหารการกินขายได้แต่ก็ไม่ดี เท่าปีก่อน แล้วก็ บางเจ้าก็ขาดทุนนะ ส่วนของใช้นี่ขาดทุน ขายไม่ออกเลยก็เพียงแต่ได้ระบายสินค้า เท่านั้นเองไปดูคนที่ ไม่ได้ทำงาน ต้องไปเฝ้าร้านแบบผมเนี่ย5 วัน เฝ้าร้านเนี่ยมองคนเดินไปเดินมาขายไม่ได้คือการขายของเนี่ย ถ้าเกิดมันขายดีมันก็แป๊บเดียว6 โมงทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม5 6 ชั่วโมงมันแป๊บเดียวแต่ถ้าไปนั่งเฝ้าร้านมันนานมาก จริง ต้องไป เก็บต้องไปตั้งต้องไปเก็บต้องไปตั้งแล้วเฝ้าร้านแล้วก็ขาดทุน ค่าใช้จ่าย ขาดทุนเวลาที่ไปนั่งหลายคนเป็นอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะผมต้องการที่จะ ไปลงมือขายเอง เพื่อจะเห็น ของจริงแล้วผมก็ไปเดิน ดู บางคนก็เศร้าใจ ไม่ได้กำไร ของจม ก็ต้องสู้กันใหม่ในงานหน้า นี่แหละครับ อันนี้ก็ต้องฝากนายกอิงด้วยแล้วก็ในตลาดก็ไม่ได้ขายดีนะ ตลาดสด เศรษฐกิจดีไม่ดีไปดูที่ตลาดสด นายกสมัครสุนทรเวชจะรู้ดีเพราะท่านเดินตลาดอตก.ประจำท่านซื้อกับข้าวเอง ท่านซื้อพริกซื้อไข่ซื้ออะไรเองท่านจะรู้เศรษฐกิจ นายกอิงก็คงไม่ได้เคยเดินดูนะ คงไม่เคยไปตลาดเองนะก็จะไม่รู้นะครับตลาดนี่ก็เป็นตัวชี้วัด ที่ดีตลาดก็เงียบเหงาซบเซา ในยุคก่อนนั้น ตลาดสดนี่นะ5 โมง ตลาดก็วายละ ตอนนี้6 โมงทุ่มหนึ่งยังขายอยู่เลย แม่ค้าก็ต้องยืดเวลา แต่ขายได้เท่าเดิมบางทีขายน้อยได้กว่าเดิม อันนี้ก็ต้องนายกอิงต้องรีบจัดการนะและทีมที่ปรึกษาอย่าโม้อย่างเดียว โม้ด้วยทำด้วยโม้ด้วยทำด้วยเอาให้มันเป็นรูปธรรม ใช้ความเป็นผู้หญิงของตัวเราเองเนี่ย บริหารงาน ให้มันได้ผลนะครับ มีคำคมนะ ผมดูใน TikTok บ้างดูในคำพูดของคนบ้างไอ้ที่ว่า ถ้าอยากจะบินสูงนะ อย่าไปคุยกับฝูงไก่ มันก็ใช่นะเว้ย เฮ้ยมันเป็นคำคมคำพังเพยที่ดีนะคือถ้าเราอยาก จะบินสูงพวกพูดถึงนกหรืออะไร ใช่ปะ แต่ ผมอยากจะถามหน่อยว่า คุณเคยถามไก่หรือยังว่าเขาอยากจะคุยกับคุณไหม ไอ้ฝูงไก่ ถ้าเราได้ไปคุยกับฝูงไก่ฝูงไก่มันก็จะบอกว่า พวกกูก็ไม่รู้จะบินสูงไปทำไมอ่ะ เพราะพวกกูอยู่กับพื้นดินเนี่ยก็มีความสุขครับอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกเจี๊ยบ ก็มีความสุขไม่จำเป็นต้องบินสูงอ่ะ ไอ้พวกนกอินทรีไอ้พวกพญาเหยี่ยว มันต้องบินสูงอ่ะแล้วแม่งบินอยู่ตัวเดียวมันอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวมันไม่มีครอบครัวนะเว้ยแล้วไม่รู้จะบินสูงไปทำไม บินสูงเพื่อโฉบมากินเหยื่อมันไม่ต้องบินสูงมันอยู่ข้างล่างมันก็มีอาหารการกิน เพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่าเป็นนกอินทรีหรือเป็นฝูงไก่เนี่ย ใครจะมีความสุขกับกันมันอยู่ตรงนี้เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ ไอ้บินสูงก็ไม่รู้จะบินไปทำไม อ่ะ ก็ดูดินายกรัฐมนตรีสส ผู้ว่าอธิบดี ปลัดกระทรวงมันก็ไม่ได้มีความสุขกับพวกเรากว่าพวกเราหรอกครับ บางคนเป็นเสมียนมีความสุขกว่าเป็นผู้ว่า บางคนเป็นคนขับรถมีความสุขกว่าเป็นอธิบดีมันอยู่ที่ เราอยากจะเป็นฝูงไก่หรือเราอยากจะ เป็นพญาอินทรีก็เท่านั้นเองนะครับผม <laughs> นะ วันนี้ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเดี๋ยววันที่8นี้ผมจะไปประกันตัว2คดีครับคดีของสวสมชายแสวงการกับคดีของหมอวรงค์เดชกิจวิกรม2คดีเลยที่ศาลอาญา รัชดา ก็ใครจะสมทบทุน ก็ กินกลางหลังใหม่มาได้นะครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณ ขอให้ท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี